ครับท่านผู้ชมครับพบกันในช่วงสันสระอสังหาริมทรัพย์นะครับช่วงนี้เช่นเคยครับอาจารย์มานพพงศ์สถิตอยู่กับเราสวัสดีครับอาจารย์รับสวัสดีครับสวัสดีครับอาจารย์เลิศครับครับเออสังหาก็ร้อนหุ่นก็ร้อนเงินก็ร้อนผู้ประกอบการอย่างผมก็ร้อนมั้ยร้อนไหมเออใครร้อนกัดกว่ากันระหว่างรายใหญ่ๆที่กินส่วนแบ่งการตลาดเยอะๆกับรายเล็กๆใครร้อนกว่าใครอาจารย์ รายใหญ่เขากินมาร์เก็ตแชร์ขึ้นเรื่อยๆใช่นะครับเดี๋ยวนี้5บริษัทแรกเขาขายเกิน1 0 0 0 0แสนล้านไปแล้วมาร์เก็ตแชร์นี่คืออะไรคือมีส่วนแบ่งการตลาดส่วนแบ่งการอย่างสมมติว่ามีแสนล้าน รายใหญ่เอาไปสักเท่าไหร่โอ้เนี่ยหกเกิน6หกิเนต์เกินหกเจใช่ครับเพราะนั้นก็จะเหลือเค้กชิ้นเล็กๆชิ้นเล็กๆให้รายเล็กรายกลางกับพอเน้อยๆนะครับไล่ฟัดกันมันจะไม่เหลือเอาเนี่ยโอ้แล้วรายายเล็กรายกลางเรามีทางรอดยังไงบ้างครับก็ได้กว่าเมื่อกี้เราพูดถึงร้อนๆถามว่าถามว่าอสังหามันร้อนแล้วรายใหญ่รายกลางรายเล็กร้อนทุกลายครับร้อนทุกลายรทุกรายรายใหญ่ก็ร้อนรนแต่เขาร้อนรวยนะฮะอาจารยใช่เพราะเงินมันเยอะเขาต้องทําเยอะเ เขาหยุดทาเมื่อไหร่เขาก็แย่เขาขายไม่ออกเขาก็แย่เขาเคยขายปีแล้วเมื่อกี้จาธิวัตรดอกแสนล้านถ้าปีหน้าเหลือ8ปดหมื่นล้านหุ้นตกทันทีถูกไหมครับพวกนี so ้อยู่ในตลาดมันต้อง่ตตลอดเขาก็ร้อนลนแต่เงินเขาถูกมากนะฮะเขาออกเขาออกหุ้นกู้ได้ออกสเปอร์ซคนซื้อมีไหมล่ะคนซื้อไม่มียูก็ซื้อขายไปเรื่อยๆขายไม่อยากซื้อได้สักวันหนึ่งหมดคนซื้อหรือคนเริ่ม รู้สึกว่าราคามันแพงเกินเหตุรู้สึกว่าสินค้ามันมากเกินตลาดมันก็ตกควบครับอ้าวอันนี้ก็ตายตายยกเข่งนะอาจารย์ใช่สิลายกลางลายเล็กลายใหญ่ตายหมดนี่ลายใหญ่นะครับเราเห็นลายใหญ่ลายใหญ่ต้องถ้าตายก็ตายยกเข่งตัยใหญ่นะครับเงินกู้เงินเยอะใช่ไหมผลกระทบก็เยอะเขาก็ร้อนรนอ้าวลายกลางลายกลางเป็นไงอาจารย์ลายกลางเนี่ยน่าจะโชคดีที่สุดร้อนเหมือนกันแต่ขยับได้ รายกลางบางคนเนี่ยนะครับกู้เงินถูกมากที่ก็ของพ่ออกู้เงินก็ตัวเองมีบริษัทก่อสร้างเพราะฉะนั้นการชะลอหรือการรอให้ตลาดมันร้อนๆเนี่ยให้ดูทิศทูทานเนี่ยรายกลางน่าจะทําได้ดี กว่ารายใหญ่และรายเล็กหมายถึงมีความเฟกซิเบิลในองค์กรเฟกซิเบิลเรื่องเงินทุนใเฟกซิเบิลการบริหารจัดการอาจจะไม่ได้อยู่ในตลาดหลักทรัพย์ไม่ต้องไม่จําโชว์ผลกําไรทุกไตรมาสไม่มีใครมาด้ไม่ต้องถูกไฟล้นก้นต้องโตทุกปีเหนื่อยก็หยุดได้เหนื่อยก็หยุดเหนื่อยก็พักหน่อยเหนื่อยก็พักหน่อยกลางที่ดีก็คือว่าพอจะมีเงินจ้างคนมีฝีมือดีพอจะมีเครดิตกู้เงินแบงค์ได้ที่ดีครับ พอจะมีคนรู้จักในแวดวงพื้นที่ที่ท่านทํางานอ่าอาจารย์เรื่องมงคลเนี่ยรายกลางอ่ะครับหรือรายการก็ไม่รู้รายกลารอะไรไม่อยากเพราะอาจารย์บอกเป็นรายกลางดีกว่าเลยอยากเป็นรายกลางรายกลางนี่ขยับได้ครับรายเล็กนี่จะะจเหนื่อยเล็กเล็กนี่เล็กแค่ไหนอาจารย์ยังไงถึงเล็กเขาก็แบ่งงี้ครับครับรายใหญ่เนี่ยจะค่าขายประมาณพันล้านบาทพันล้านต่อปียอดยอดยอดรายได้รายได้ดูในตลาดดิ่งอ้โหพันล้านต่อปีรายกลางเนี่ยห้าร้อยถึงพัน ข้างล่านลายเล็กถ้าในกรุงเทพก็ต่ำกว่า500อาจจะ200 100คหนรลายเล็กพวกนี้ต่างจังหวัดกำลังจะถูกยักษ์ใหญ่กวาดต้อนตายตลาดหมดกวาดตลาดทุกที่ทุกสินค้าทุกที่ทุกทำเลทุกราคาเหมือนโลโก้งานมากกรรมเลยนะมันก็ไม่พื้นที่ลายเล็กพื้นที่ลายเล็กไม่มีครับ พื้นที่รายกลางยังมีบ้างเพราะพื้นบางตัวเนี่ยรายกลางเขาจะรู้จักทํางานซิ่งบางทีเขาเป็นเจ้าตลาดบางโซนอย่างฟังคนต้องเจ้านี้เลยใช่ใช่แล้วเขายังมีโอกาสที่จะมีความพิเศษของเขาครับแต่รายเล็กนี่คล้เป็นมดอยู่ในพื้นที่ครับรูแบงก์ก็แบงก์ก็ไม่ค่อยให้ไม่ให้ให้กระดบี้แพงใหญ่ๆลงมาปั๊บลกอินซีโฉบโฉบพรวดเดียวหายหมดเลยแล้วลายเล็กไปทําอะไรดีล่ะลายเล็กก็ต้องปรับตัวปรับยังไงอาจารย์ปรับตัววิธีแรกก็คือ ไเล็กนี่มันมีโชคดีมีพื้นที่มีสินค้าอยู่ถ้าจับมือกับรายใหญ่ได้ก็เป็นหลวงจุ๊บท่านอย่ามันสู้เลยมันรวมกันไหมสมุตรรายใหญ่รายใหญ่จะไปลงที่ภูเก็ตค่าโปรเจกต์ท่านทำสามสองอันมาทํากับผมเถอะแล้วรายใหญ่เขาจะทํากับเราเหรอครับนี่เลยครับเราพยายามจะทำกับเราแหละพยายามยุยงให้เราจอยกันท่านอย่าไปเป็นโชว์หวย ฮุบโชวยเขาแต่ที่หมดเขาจะมันไส้เขาจะเป็นโชว์สวยเลยนะอาจารย์ได้ยินไม่เข้าใจเลยคือโชว์สวยศัตรูอ่ะคือถ้าไม่จอยกันเนี่ยก็ขายที่ให้รายใหญ่ไปหาที่มาขายรายใหญ่ขายดีอ่ะเพราะเราชำนานที่สุดที่รายเล็กเนี่ยจะลำบากครับเพราะรายเล็กเนี่ยทำก็ๆแก๊กๆใช่ไหมจะต้องอยู่เป็นแฟมิลี่เบส ซึ่งตรงนี้สําคัญนะครับส่วนใหญ่สามีก่อสร้างพันยาฝ่ายขายกว่าฝ่ายบัญชีฮะนี่พูดถึงบริษัทผมหรือเปล่าโลกตัวแบบนี้ครับที่จริงรัฐต้องส่งเสริม SME ทุกระบบครับรวมทั้ง SME เรสเซด้วยท่านชอบไหมวันดีคืนดีมี2บริษัทยักษ์ใหญ่ในเดี๋ยวก็ฮัวขึ้นราคานะอาจารย์เป็นไปได้นะครับสองใหญ่ที่ห้าบริษัทใหญ่กวาดหมดขึ้นราคาดีกว่าไม่ มีสุขภาพที่ดีพิเศษท่านต้องมีรายกลางรายเล็กผสมต้องให้เขานั่นได้รายใหญ่เนี่ยเข้าตลาดได้ลดภาษีไหมครับได้ลดรายกลางได้ลดไหมไม่ได้รายเล็กล่ะอดไปอดเห็นไหมรัฐบาลช่วยแต่คนรวยครับไม่ช่วยรายเล็กรายกลางทางที่บอกอ่นนี้นโยบายท่านลดภาษีก็สิเขาก็พอจะอยู่ได้ส่วนรายเล็กก็คือต้องระวังโนินรี์ให้ดีครับถ้าโชบมาท่านหลบซะก่อน แล้วก็บอกว้ายอซีอย่ามาโฉบเลยเดี๋ยวเจ้จะหาให้ท่านรับประทานคือจอยเบนเจอร์อย่างเช่นภูกเก็ตนนร้อนลนหาทางทํามากินของเขาไปเลย,ลยเรื่องอะไรจะไปฟัดเขาบบ,บางพื้นที่นะเกิดแรงกดดันทางสังคมนะครับรบุนแรงมากๆอย่างเช่นยกตัวอย่างก็ได้ภูกเก็ตครับ ไปดู้ครับจาลงไม่ได้บางพื้นที่รายใหญ่ลงไม่ได้เหมือนกันนะจางบางพื้นที่เราเดี๋ยวเดี๋ยวถเถิดท้องถิ่นแั้งแข็งถ้าจะลําบากเพราะฉะนั้นเราอย่าทะเลาะกันเลยซื่อเหลืองที่แรงก็มากพอสมควรแล้วนักธุรกิจเราก็พอจะอย่างนี้ได้ไหมใช่ไหมครับรายใหญ่ก็ไม่ควรจะทำอย่างนี้ท่านออกไปหากินนอกประเทศได้ไหมรัฐบาลลดภาษีสิถ้าท่านไปอยู่ไปนอกประเทศลดภาษีส่งออกใช่ไหมครับท่านได้ภาษีตรงนั้นครับ เรื่องนี้เราก็อยู่ได้ด้วยความมีความสุขสำราญสนฉันเป็นสมานฉัน SFE ก็อยู่ได้ใช่ไหมครับรายคลางซึ่งดีที่สุดขนาดนี้นะครับก็ขยับได้เลเล็กก็อยู่ได้รายใหญ่ก็พอจะอยู่ได้อาจารย์เน้นตรงเนี่ยรู้เขารู้เรานะฮะเน้นตรงสมานฉันเนี่ยนะฮะแสดงว่าคอนเน็กชันในบรรดาเพื่อนๆในวงการนี่สำคัญมากๆทำไงถึงจะให้มีคอนเน็กชันแบบนี้บ้างฮะอาจารย์จริง ไม่อ้างเองนะครับที่ RECU เนี่ยครับ R E C U ที่เราเ e สเต s จุฬาลงกรณ์ที่เราการทำกันมาเนี่ยนะครับกับสมาคมท่านเนี่ยนะครับเราผลิตคนมา4,000ักว่าคนใช่ไหมครับการเลิกพวกนี้อย่างน้อยก็มองตากันให้จะเพิ่มลงนะใช่ไหมครับก็เกรงใจกันบ้างอ่ะสลับสลับกันนั่งเดินพันฟ้าบ้างอย่ามาโอ้โหลงมาทุบหัวเลยย่ี้ก็ มองตากันไม่ติดนะถ้ารู้จักกันแล้วก็เริ่มมองตาแต่เมื่อผมลายเล็กมากอาจารย์เลิศลายใหญ่มากอาจารย์เลิศครับขอผมจบก่อนได้ไหมขอเวลาผมหน่อยอย่าเพิ่งมาอย่าเพิ่งมาเอย่าพิ่งมาอีกสิบปีค่อยมาห้าหกเดือนได้สิบปีเราไม่ไหวการทำธุรกิจเนี่ยนะครับเน็ตเวิร์กเน็ตเวิร์กนะฮะโนฮูแล้วเนี่ยต้องโนฮาวแล้วต้องโนฮูด้วยรู้ใครเป็นใครยิ่งสังคมตะวันออกนะครับคนจีนคนญี่ปุ่นเขาบอกทำธุรกิจกัอใคร ต้องโนฮูไม่ใช่โนฮูเนี่ยนะโนพ่อฮูพ่อู่ฮูเอาสามเจ็ดเลยแมาจารยาลูกยาลูกหมดต้องไปกินข้าวที่บ้านใช่ต้องรู้ว่าเขากินอะไรชอบอะไรรับรองได้สมันฉานเกิดแต่สไตล์เมริกาไม่ใช่ไม่มีโนฮูเช็คยคนทั้ง มือขวาเซ็นกระแทกมือซ้ายล้งกระเป๋าหลังเลยหรือทำอะไรอยู่นี่คือสไตล์อเมริกันอีสามเดือนไปเจอกันที่ศาลใช่แล้วอย่างนี้มันไม่เหมาะ เหมือนกับรายการเราเลยครับอาจารย์เราร่วมกัน3สมาคมมีสมาคมอสังหาริมทรัพย์ไทยนะครับสมาคมไอซีนะฮะแล้วก็อีกสมาคมสมาคมการขายและการตลาดอสังหาริมทรัพย์เรื่องแบบนี้เนี่ยเราสามารถที่จะแชร์เราสามารถที่จะพูดคุยนะฮะแล้วก็แลกเปลี่ยนกันได้นะครับนี่คือสิ่งที่ดีที่สุดในโลกนี้ดูภาคใต้สิครับถ้าไม่นั่งโต๊ะเจรจาไม่มีวันจบอ่ะเสื้อเหลืองเสื้อแดงก็อย่าไปทะเลาะกันมากนะนะครับ เพราะนั้นทำอะไรก็เดินสายกลางนะครับเจอกันบนโต๊ะมองตากันให้ชาัดรู้จักให้มากกว่าเอาเปรียบเขาตอนนั้นนี่ก็บอกรายใหญ่เอาเปรียบเขาอะใช่ไหมรายจ่ายก็บอกฉันจะเอาเปรียบอะมันก็เลยอยู่กันยากชครับจริงๆเราต้องทดสอบผมเคยฟังรายการหนึ่งนะครับให้เด็กเนี่ยชั้นประถมเนี่ยนะครับรับของจากผู้ใหญ่ เวลารับของจากผู้ใหญ่เขาก็ดีใจแต่เราก็บอกว่าให้เด็กเนี่ยให้ต่อปรากฏว่าความสุขเนี่ยสุขมากกว่าตอนที่ให้ต่อเนี่ยเพราะนั้นมันต้องเป็นผู้ให้นะฮะเพราะนั้นวันนี้รายใหญ่อย่าทำรายรายเล็กมากหากเป็นผู้ให้ให้บ้างให้มากๆสังคมไทยสอนตักบาทตั้งแต่ขวบเดียวอ่ะนั่นคือการให้นะครับรายใหญ่หัดให้ให้รายกลางรายเล็ก ครับรายเล็กก็ให้กับประชาชนทุกค,คนก็แฮปปี้ทำคมประจำวันนะครับรายใหญ่ให้รายเล็กนะครับช่วงหน้าครับเคสซีโอรอยอยู่ครับพักสักครู่ครับ